พี่บอลเหรอ
ใช่
สวยจัง ห้าร้อยครึ่งหนึ่ง มาแล้ว ได้รูปแล้วชุดนี้ไม่หล่อชุดกลางวันหล่อกว่า
อืมกลางวันขายาวเรากว่า
ได้แล้ว อืมได้ได้ได้กับบอร์ดด้วย
หล่อมากเลยอะได้ใส่กระบอก
อืม นี่รออินเตอร์ยาวเลย
จริงเหรอคะ
อีกนานเหรอคะ
ดึกเหรอ อินเตอร์อยู่กับใครอะตอนเนี้ย
มา
หมาสองคน
กับเด็กๆน่าจะยาวอยู่
คิดว่ามาใกล้กลับแล้วเห็นเขาเอารถมาแล้ว
อืมเห็นเขามาเอารถเข็น
เอารถเข็นมาแล้ว
เอาเข้าฉากครับ
อ๋อ
เอาเข้าฉาก
อืม
เอาพี่เอพี่เอว่าจะเปย์ไลน์ไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
เออนี่รั่วตลอด
มั่วจัง
เปไลน์คือ
เปย์ไลน์วัดแตงไงหกพันอ่ะคาดขาวอ่ะ
เอาคาดขาวอะไร
ใช่
นะฮะ เมื่อก่อนโดนสองแถวทิ่มตูดมา
อ้าว
อ้าว ที่ไหนอะ
ใช่ ที่ศูนย์สามหนึ่งหก
อ๋อ
ไม่ซ่อมเลย
ประกันชั้นอะไรพอตอ
ประกันขาดอยู่
อ้าว
อ้าว
นั่นแหละมันเป็นอย่างเงี้ยทุกทีอะ
เออ
ไม่แต่เขารับผิดชอบ
อ๋อ
ประกันขาดทีไร
สอง
ออกแน่
นะโดน
แถว
เลยงวด
จิ้ม
สองแถว
เนี้ยโดนชนออกแน่เลย
ไม่ไม่ออกซื้อแล้ว งวดที่แล้ว
งวด
งวดนี้
เอาพี่
ที่แล้ว
ดิเดี๋ยวก็ออกงวดนี้
ลุงหนีแล้วนู่นนู่นไปนู่นแล้ว
ออก
หนีกลับบ้านแล้วอ่ะพี่ลุงอ่ะ
เค เอ็ม วาย พรุ่งนี้เลิกเร็วไหมฮะเจนนี่บอกเลิกเร็วไหม
สองทุ่มค่ะสองถึงสามทุ่ม
ผมยังไม่รู้เลยเนี่ยสองสามทุ่มเลยเหรอ
ค่ะ
สองสามทุ่มพี่เจนี่บอกเผื่อตลอดอ่ะแต่ประมาณสี่ทุ่มอะพี่เจนี่
เออวันนี้พี่เจนนี่ก็บอกพี่เอ๋ตอนเย็น
เขาบอกว่าเย็น เย็นไม่มีจริง
ใช่เย็นแบบสปอนเซอร์เข้าใหม่ไง
เอาเจอ
อ๋อ
ตอนเช้าถ่ายได้สองซีนเอง
อ๋อ
อ๋อ
มาเก้ามาตั้งแต่เก้าโมงได้ถ่ายบ่ายโมง
อืม
อ๋อ
งอนอยู่ตอนนี้ งอนเจนนี่
พาอะไรไปเลย
อร่อยมากครับกล้วย
อร่อยใช่ไหมมันไม่หวาน
เออหยุดหยุดกินไม่ได้เลย
หยุดเยอะ
มันไม่หวาน
เดี๋ยวก็อ้วนอ่ะ
พี่กินทีเดียวหมดถุงเลย
นั่นแหละ นั่นแหละ
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาผลไม้มาวันนี้เตรียมตัวไม่ทัน
ไม่เป็นไรครับพี่
แล้วพรุ่งนี้เช้าไหมคะ
เก้าโมงเหมือนเดิมแปดครึ่ง
อืม
เช้ากว่าวัน
รู้สึกว่าพรุ่งนี้น่าจะ
พรุ่งนี้ยาก
ทุกคนเลยนะคะ
ใช่ครับกินด้วยกันหมด
ที่เลิกมืด
วันนี้ยังเบาๆ ไป
อืม
เจอกันครับ
เช้า
พรุ่งนี้เช้า เพลงใหม่จะปล่อยแล้วนะฮะ ฝากด้วย
ค่ะ
อีกหกวัน
ชื่อเพลงอะไรบอกด้วย
รักเปล่าไม่รู้
รอบที่สองเลยนะ
ผมลงไปประมาณสิบรูปได้แล้วมั้ง ใน ไอ จี อ่ะ
ไปไลฟ์ทุกรูปแล้วจ้ะ
อ่ะ
อ่า แต่ไม่รู้ชื่อเพลง แต่ว่าไลฟ์อย่างเดียว
ไม่ใช่ไม่รู้ใช่ออกกล้อง
จะให้พูดเดี๋ยว เขาอันนี้
รักเปล่าไม่รู้ครับ
ไปดูบ้างไอจีพี่อะ <laughs> ติ๊กต็อกพี่
อ๋อมีแต่กัญชาเหรอ หยอกหยอกหยอก
มันมีหลายมีพี่มาร์ทด้วย
พรุ่งนี้อย่าลืมเอาพระมาที่บอกว่าให้พอต่อ
อ๋ออ๋อใช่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  หลวงพ่อเขาฝากพระมาให้
เล่นของเหรอ เล่นของ
เป็นของอะ
หลวงพ่อเล่นของมาให้ไหม
ไม่ไม่รู้อ่ะ
ปังปังดังๆอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้
รวยๆเออ ปีนี้ทำอะไรดีปีนี้วันเกิด
เนาะเร็วเนาะปีที่แล้วก็แบบนั้น
พอตอก็ไม่จำเป็นต้องจัดคอนก็ได้แบบไป
ไม่จัดอยู่แล้ว
เออไปอะไรนะ meet and greet เลยก็ได้
โควิดนะได้หรือเปล่า
ทำไมไม่ได้อ่ะ
ได้เขาจัดอยู่นะ meet and greet อ่ะ
เขาจัดกันอยู่
ปีที่แล้วไม่ได้ไงปีที่แล้ว
เออปีแล้วไม่ได้ปีนี้อินเตอร์ก็ไม่ได้
อืมปีที่แล้วพอดีไง
สิบหกอ่า
เขาเขาเริ่มจัดกันแล้ว
เออมกราไม่ได้จังหวะพอดีเลย
เขาเริ่มจัดกันแล้ว meet อ่ะ
อะไรนะ
เขาเริ่มจัด meet กันแล้ว
เออ
เราไม่ต้องจัดมีเราไปทำบุญดีกว่า ทำบุญดี
ก็แล้วแต่เดี๋ยวขอเป็นวันอาทิตย์
เลือกวันก่อน
แล้วแต่ละคนดิ
ก็แล้วแต่ขอเป็นวันอาทิตย์
เดี๋ยวให้ฝ้ายบอก
อ๋อเพราะอาร์ตหยุดวันอาทิตย์
เดี๋ยวพอต่อไปจัดวันเสาร์
วันเสาร์
ไม่เป็นไรโดดได้
เออใช่ไหม
เออ
วันจันทร์ละกัน
ไม่ได้จัดทั้งวัน
แต่ปกติ วันที่ห้าเอ๊ะวันฉัตรเอ้ยเดี๋ยวนี้ยังมีใช่ไหมฉัตรมงคลอ่ะ
มีมีอยู่
เขาให้ยังให้หยุดอยู่ก็เขาเปลี่ยนแล้ว
หยุดยังหยุดอยู่เหมือนเดิม
วันหยุดตอนนี้งงไปหมด
เอ้ยวันที่ห้าฉัตรมงคลน่ะเหรอ
ฉัดเปลี่ยนแล้วนี่
ใช่สิเพราะว่า
เขาเปลี่ยนแล้ว
ไม่ไม่เขาเปลี่ยนเป็นวันที่สี่พี่
หลบรถพี่ลุงก่อน
ไม่หลบไม่หลบ
หลบรถพี่ลุงก่อน
ไม่หลบ
เขาเปลี่ยนเป็นวันที่สี่
อ๋อ
อ่ะ อ่ะใครใคร
แล้วแบบเขาก็แบบตกใจไงเขาก็หาเต๋านะ
ใครจะกล้ากว่ากันอ่ะอ่ะใครจะกล้า
เออ
อ่ะใครจะกล้ากว่ากัน
ขอทางหน่อยค่ะสุดหล่อ
สิบบาทครับ
จะมายืนกั้นกลางถนนอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ขึ้นรถมาค่ะขึ้นรถ
อ่าไปส่งแฟนคลับผมด้วยนะ
ฮะ
ไปส่งแฟนคลับผมด้วยนะ
น่าน่าจะทนพอให้ได้คุยกัน
เฮ้ย
ดูหน้าดิ
บายบาย
ขับรถดีๆค่ะ
ไป
ดูหน้าพี่ลุง
นะพี่ลุง
เออกลับไปเลย
แท็กแต่แมวด้วยเจ๊ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ดูดิพอพูดเสร็จปุ๊บใช่ปะเมื่อกี้ปึ๊บปึ๊บ
ทำหน้าพอดีเลย
ฝ่าฝ่าเลน
เออตรงนี้จะมียุง